ครับมาดูความเคลื่อนไหวของเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยกันบ้างนะครับเมื่อช่วงสายของวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาก็มีการรายงานตัวนะครับเตรียมที่จะไปสู้ศึกที่ประเทศบรูไนนะครับก็มีการถอนตัวผู้เล่นไป
ครับผม
3 คนหลักๆนะครับทางด้านของกฤษดากาแมน
ครับผม อ่า
นะครับแล้วก็ในส่วนของ
เอกนิษฐ์ปัญญานะฮะมีโชคอนันต์สายมาอินด้วยนะฮะก็เป็นตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
กับ ครับ ใช่ครับก็ต้องดูนะครับว่าการถอนตัวไปของนักเตะที่ต้องว่าโค้ชหลักอิสระศรีทโรเนี่ยวางไว้เป็นแกนหลักจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับและรายการนี้เนี่ยอิสระศรีทโรเขาจะใช้คอนเซปต์
ครับ
Thailand Way ในการที่จะไปแข่งขันนะครับก็ต้องดูว่า
Thailand Way ครับ
รูปแบบการเล่นเนี่ยภายใต้คอนเซปต์ Thailand Way จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับหลังจากที่
ครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกลับมาใช้โค้ชไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็ติดตามกันได้ครับก็U19 จะทำการแข่งขันในรายการฮัสซันโบเกียนะครับ